สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็เอ่อเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอนุวัฒน์พารา
คุณครูบุษบาค่ะ
และคุณครู
คุณครูศิวาพรค่ะ
อ่า พวกเราทั้ง 3 คนมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆได้รับชมและก็ร่วมปฏิบัติตามนะครับอ่ากิจกรรมของเราวันนี้คือกิจกรรมพับสี อุปกรณ์ของเราอ่ามีอะไรบ้างครับคุณครูแอนคุณครูอุ้ม
อันนี้คือสีน้ำนะคะ สีน้ำ
มีสีแดงแล้วก็สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน
อ่า
สีม่วงค่ะ
แล้วก็มีจานสี
อีกอย่างหนึ่งครับ อ่า จานสีและก็
และ แล้วก็มีกระดาษค่ะ
กระดาษครับ
กระดาษเปล่า
อันนี้คู่กันนะคะ
อ่า ผู้การครับ
เอาไว้สำหรับจุ่มสีค่ะ
แล้วมีน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าไว้ล้างทำความสะอาด สีแล้วก็ผู้กันนะครับ เด็กๆมาดูวิธีการอ่าพับสีนะครับ ขั้นตอนแรกของเราคือ เทสี
สีนะคะต้องเทลงในถาดสีค่ะ
อ่าเทสี ลงในถาดสีนะครับ อืม และต่อไป โอเค เด็กๆพับกระดาษนะครับ พับกระดาษให้เป็นอย่างนี้ครึ่งหนึ่งอ่า ได้ครึ่งหนึ่งเสร็จปั๊บอ่าเด็กๆก็วางลง ทีนี้ใช้ผู้กันนะครับ ใช้ผู้กันที่เด็กๆเตรียมมาเนี่ยใช้ผู้กันของเด็กๆเตรียมมาเนี่ย จุ่มลงไป ใน
จุ่มจุ่มลงสีนะคะ
ในสี แล้วก็เลือกสีนะครับ เลือกสีตามจินตนาการของเด็กๆอาการของเด็กๆ ว่าเด็กๆจะใช้สีอะไร จินตนาการของเด็กอยากให้มันเป็นรูปอะไรเด็กๆอ่าลองทำดูอ่ะคุณครูอุ้มลองดูสิครับคุณครูอุ้มจะให้เป็นรูปอะไรอ่าคุณครูแอนคุณครูอุ้มอย่างเงี้ยสองคนนี้จะได้เป็นรูปอะไรครับ เด็กๆเอาตัดออก
ลง
ค่ะ
พับครึ่งลงนะคะ
อ่าสวยไหมครับ อันนี้รูปอะไรเอ่ยเด็กๆอ่าพอรู้จักไหมเอ่ยรูปอะไรครับคุณครูวับดูแล้ว
ทำอะไรคะ
น่าจะเป็นรูปผีเสื้ออ่าสวยไหมครับเด็กๆอ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ คุณครูทั้งสามท่านก็อ่าได้ทำรูปของอ่าชิ้นงานของคุณครูให้เด็กๆได้รับชม เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปหรือว่ารูปภาพของเด็กๆที่ทำตามคุณครูมาให้คุณครูได้รับชม วันนี้คุณครูทั้งสามท่านก็อ่ามีกิจกรรมสนุกๆเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ดีค่ะ